ทีนี้ แล้วยังไงต่อครับพี่อุ๋ย เรารู้แล้ว concept เราคือต้องมี i กำลัง a เนี่ยได้ 1 อีก 2 ตัวหักล้างกัน งั้นเริ่มก่อนเลย ถ้ามันจะยกกำลังแล้วได้ 1 ก็แสดงว่า a ของน้อง ก็จะต้องเป็นเลข 4 ถูกป่ะ เพราะ i กำลัง 4 ได้ 1 แต่ว่าการที่เราจะให้มันหักล้างกันเนี่ยมันมี 2 กรณี กรณีแรกก็คือถ้าเป็น i กับลบ i การที่มันจะเป็น i ได้ b ก็ต้องเป็น 1 แล้วการที่มันจะเป็นลบ i ได้ c ของน้องก็จะต้องมีค่าเป็นลบเป็น 3 เพราะ i กำลัง 3 ได้ลบ i แสดงว่าตอนนี้เรารู้แล้วว่าเคสที่มันจะหักล้างกันโดยเป็น i กับลบ i เนี่ย a เป็น 4 b เป็น 1 c เป็น 3 ถูกไหมครับ ทีนี้ประเด็นคืออะไร ประเด็นคือคู่อันดับ มันก็ต้องเป็น a b c ก็จะขึ้นด้วย 4 ขึ้นด้วย 1 ขึ้นด้วย 3 แต่ทีนี้เนี่ยน้องลองนึกดีๆนะว่า มันก็ไม่จำเป็นว่า i กำลัง a ตัวแรกจะต้องเป็น 1 ถูกไหม เพราะว่า1อ่ะมันอาจจะเป็น i กำลัง b ตรงกลางก็ได้ แล้วตัวหน้ากับตัวหลังหักล้างกัน หรือว่า i กำลัง c เป็น 1 ก็ได้ แล้วตัว a กับตัว b ก็หักล้างกัน พูดง่ายๆก็คือ 4 1 3 เนี่ยมันสลับตำแหน่งกันได้ เช่นกำลัง 4 อาจจะเป็น i กำลัง a ก็ได้กำลัง 4 อาจจะเป็น i กำลัง b ก็ได้กำลัง 4 อาจจะเป็น i กำลัง c ก็ได้ แสดงว่าน้องมีโอกาสที่จะเอา4 1 3 เนี่ยสลับตำแหน่งกันได้ ใครก็ได้ นะครับ แสดงว่าตอนนี้เราก็เอาตรงนี้มาสลับกัน สมมุติถ้าคนสลับไม่เป็น เขาก็ต้องนั่งไล่เช่น 4 1 3 4 3 1 1 4 3 1 3 4 3 1 4 แล้วก็ 3 แต่เวลาสอบอย่าไปลองงี้นะข้างๆก็ถีบให้นะ <laughs> รำคาญนะครับ สอบอยู่ใช้สมาธิ อันนี้คือร้องในใจ เนี่ยเราก็จะนับได้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 6 แบบ